สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่คือจังหวัดที่อยู่ภาคเหนือตอนล่างครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูโครงการภัทราจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ที่นี่โครงการเขาออกแบบดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ อยู่ในโซนอุตรดิตถ์นะครับ บ้านที่ทุกคนเห็นอยู่หลังนี้นะครับ มีสไตล์การออกแบบก็คือเป็น modern style นะครับต้องบอกเลยว่าความเป็นเอกลักษณ์ที่หาที่อุตรดิตถ์เนี่ยยากมากๆนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 110 ตารางเมตร บนเนื้อที่ประมาณ 31.9 ตารางวา บ้านที่ผมจะพามาดูในวันนี้นะครับ มี type เดียวเลยนะครับ อยู่ในโครงการนะครับ แล้วก็พร้อมขายแล้วด้วย ใครที่อยากจะมาชมโครงการ หรืออยากจะมาดูบ้านจริงติดต่อเข้ามาได้ แต่วันนี้ไปดูฟังก์ชันการใช้งาน แล้วก็พื้นที่รอบบ้าน แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ว่าเขาเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรตอบโจทย์กับคุณไหม เดินตามผมมาเลยครับ จุดเด่นของโครงการนะครับ ทุกคนหลักๆที่เรามองเห็นเลยเนาะหน้าบ้านที่กว้างมากๆนะครับเขาบอกว่าเนี่ยมันระยะกว้างเนี่ย8 เมตรนะครับ ซึ่งพื้นที่กว้างๆแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับการที่ เวลารถเข้าออกนะมันสะดวกนะเดี๋ยวให้ตากล้องเนี่ยตามมาเลย พาทุกคนเดินเข้ามาเนี่ยเขาจะเห็นเป็นลานจอดรถที่เขาปูพื้น แล้วก็ทำเป็นเหมือนคอนกรีตสแตมป์ไว้ให้นะครับ กันลื่นได้ จอดรถได้ 3 คัน ที่นี่จอดรถได้ 3 คัน ใครที่มีรถเยอะเนี่ยผมว่าเหมาะมากๆ หรือจะทำชายคาออกมาอีกนิดนึงเนี่ยเพื่อให้เป็นร่มเงาของที่จอดรถก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูภายในบ้านที่เป็นฟังก์ชันนะ เราพามาดูบริเวณรอบบ้านดีกว่าว่าเขามีพื้นที่อะไรที่เหลืออยู่ให้จัดได้บ้าง ตรงนี้เนี่ยผมว่าเอาไว้ในจัดสวนนะ สามารถที่จะจัดสวนสวยๆงามๆได้ ตรงนี้ปลูกต้นไม้ได้นะครับ เดินถัดเข้ามาหลังบ้าน อันนี้คือพื้นที่ข้างบ้านนะทุกคน พอเราเดินเข้ามาก็จะทะลุหลังบ้านได้ ซึ่งหลังบ้านเนี่ยก็ยังพอมีพื้นที่ประมาณสัก 2 เมตรเนาะ2คูณ8เมตรทำให้เราได้ ต่อเติมออกมาได้ หรือจะทำเป็นลานซักล้างได้ ทางโครงการเนี่ยแถมแทงน้ำให้นะครับทุกคน มาเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันดีกว่าว่าฟังก์ชันและหน้าตาเป็นยังไง เขาบอกว่ามี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำมันจะเป็นยังไงทุกคนพามาดูตากล้องตามมาหน่อย นี่คือบริเวณรอบบ้านนะ อากาศดีเนาะ อากาศดีไหมตากล้อง อากาศดีฮะ นี่สมมุติว่าเราถอยรถเข้ามาใช่ไหมแฟบ แล้วก็ขนของขึ้นบ้านเลยนี่ เดินเข้ามาตรงนี้เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆ กับเฉลียงเป็นชายคาเนาะที่จะเข้าไป ถ้าเป็นภาษาของในโครงการหรูๆเนี่ย ตรงนี้เขาจะเรียกว่า foyer foyer ทำอะไรได้บ้าง ใส่บิวตู้นะครับ เอาไว้เก็บชั้นรองเท้าเก็บของแล้วฝั่งนี้คือเดินเข้าบ้าน ทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆเขามี digital door lock เห็นไหมสามารถที่จะสแกนมือ เปิดได้เลย ไม่ธรรมดาทุกคนอ่ะนี่ครับ ผมพาทุกคนเดินเข้ามาตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ living area นะครับ ด้านหน้าบ้านเนี่ยเขาทำเป็นกระจกบานสไลด์นะครับ สามารถที่จะ นี่เปิดออกมารับได้ แต่กล้องเข้ามาใกล้ๆได้นะ นั่งชมวิวได้นี่ ตรงนี้นี่คือสมมุติว่าแขกไปใครมาเพื่อนๆมาก็ทักทายกันตรงนี้ได้ เป็นห้อง living ซึ่งปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นบ้านอีกทรงหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งเขาก็จะทำเป็นประตูกระจกใหญ่ ๆ ที่เป็นบานสไลด์ แต่อันนี้คือมันเป็นประตูเล็กป้องกันเรื่องแบบฝุ่นแมลงนะครับหรืออะไรต่างๆ ที่มันเป็นรางนั่นแหละเนาะก็ใช้เป็นประตูนี้ได้ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ ขยับเข้ามาตรงนี้เนี่ยเป็นโซนเขาเรียกว่า living area นะครับ วางโซฟาเล็กๆนะครับทำเคาน์เตอร์ทีวีฝั่งนี้นั่งดูนะครับ มีแสงเข้าด้านข้าง เหมาะนะ พื้นที่เนี่ยมันเหมาะมากสำหรับที่จะเป็นครอบครัวได้นะครับ ใครที่เข้ามาก็ลองจัดฟังก์ชันดู ถัดมาเนี่ยพอเขาทำเป็น Open Plan อะ ขยับเข้ามาเนี่ยตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเหมือน dining area สามารถวางโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่ ติดไฟสวยๆ ฝั่งเนี้ยติดม่านหน่อยนะครับ ก็จัดสวนมองสวนได้วิวสวนได้ เปิด กระจกออกมานะครับ รับกับธรรมชาติตอนเช้านะครับ ซึ่งมันมีพื้นที่เว้นระยะสำหรับบ้านข้างอยู่ไม่ต้อง เป็นห่วงเรื่องเสียงรบกวนใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งทุกคน นี่เคาน์เตอร์ครัวนะครับ ทางโครงการเนี่ยเขาบอกว่าเขาบิ้วเคาน์เตอร์ครัวมาให้แล้ว พร้อมเสร็จสรรพปูกระเบื้องรอบ แล้วก็ดูดิ ด้านล่างเนี่ยมีพื้นที่เอาไว้ให้เราเก็บของได้เยอะมากๆท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เคาน์เตอร์เป็นรูปตัว L นะ มีซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะติดเตาไฟฟ้าก็วางตรงนี้ติดฮูดดูดควันได้ แล้วก็ในฝั่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีกระจกบานหนึ่งเวลาเราทำกับข้าว มีกลิ่นใช่ไหมพอมีกลิ่นเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดให้ควันมันออกได้ ไม่ต้องไปส่งรบกวนในห้องฟังก์ชันต่างๆ เพราะว่ามันเป็น open plan มันต้องเปิดโล่งโปร่งสบาย ชอบไหม ถ้าชอบนะ ยังไม่จบนะทุกคนชั้นล่าง เปิดประตูหลังบ้านออกมา นี่คือโซนซักล้างเหมือนที่เราพาไปดูนะครับ ใครที่อยากจะเดินรอบบ้านก็เดินอ้อมมาได้ หรือจะเดินเข้าหน้าบ้านปกติก็ได้เนี่ยนี่โซนซักล้างก็มีเยอะ ดูดีนะธรรมชาติบำบัดได้ ส่วนตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยก็จะแบ่ง ฟังก์ชันดีนะ แต่ไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน มีสุขภัณฑ์แล้วก็มีที่อาบน้ำนะครับ ส่วนอาบน้ำก็คือเขาทำเป็นกำแพงฉากกั้นไว้ ก็ดูดีเหมือนกัน นี่คือห้องน้ำชั้นล่าง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูฟังก์ชันด้านบน ว่ามันเป็นยังไง ก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นบนเนี่ยต้องบอกเลยว่า โหโครงการเนี่ยทำดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆนะครับบันไดทางขึ้นเนี่ยเป็นไม้นะทุกคนนะครับแล้วก็ เคลือบสีเป็นแบบเหมือนไม้โทนโอ๊กอะโอ๊กหน่อยเงี้ยแล้วก็ก่อนที่จะขึ้นไปชั้น2มันจะมีช่องเจาะช่องแสงเข้าธรรมชาติส่องเข้ามาแล้วไม่ต้องเปิดไฟตอนกลางวันนะมาตามขึ้นมาเลย บันไดไม่ได้สูงมากนะครับเดินขึ้นมาเนี่ยเดินขึ้นมาชั้น2มันจะมีพื้นที่เล็กๆนะครับก่อนที่จะแจกจ่ายไปฟังก์ชันต่างๆของห้องนะครับพาไปดูห้องที่เป็นผมเรียกว่าเป็นห้องที่เป็นเอกลักษณ์ดีกว่าและเป็นจุดเด่นของโครงการนี่คือจะเรียกว่าอะไรท่านผู้ชมมองดูนะถ้าเป็นโซนออฟฟิศผมว่าเหมาะมากนะครับเป็นห้องกระจกนะครับที่ มีระเบียง ตามมาดูเลยครับท่านผู้ชมนี่คือระเบียงที่สามารถที่จะออกไป take view ได้จริงๆใครที่ทำห้องนี้เป็นห้องออฟฟิศนะผมว่าเหมาะเป็นห้องทำงานเหมาะมากนะครับเพื่อนมาหรือทีมงานมาก็สามารถที่จะขึ้นมาทำออฟฟิศตรงนี้ได้เหมาะเหมือนกันลองดูฟังก์ชันว่าจะปรับเป็นการใช้งานยังไงนะครับระเบียงเนี่ยออกมาใช้งานได้จริงนะครับนี่ออกมา take view ตรงนี้ได้หรือจะทำเป็นห้อง walk in closet ก็ได้ <laughs> แล้วแต่นะครับก็พาไปดูห้อง master bedroom ครับนี่คือ master bedroom ที่อยู่ด้านหน้าของบ้านเป็นแบบ แนวยาวเลยนะไม่ใช่เป็นแบบแนวขวางเลยนะจากอีกฝั่งหนึ่งตรงอีกฝั่งหนึ่งเลยแล้วก็มีช่องแสงเปิดเนี่ยเยอะมากๆนะครับแม้กระทั่งว่ามุมเนี้ยมันเลยทำให้ ห้องบ้านดูโปร่งขึ้นท่านผู้ชมนี่คือห้อง Master Bedroom และยังเหลืออีกหนึ่งห้องนะครับท่านผู้ชมเดินตามมาเลยนะครับฝั่งนี้น่าจะเป็นห้องนอนเล็กซึ่งผมก็มองว่าไม่ได้เล็กนะครับวางเตียง5ฟุตได้นะครับแล้วก็โซนฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะทำเป็นเหมือนห้อง walk-in closet นะครับทำตู้ เสื้อผ้าหน่อยเนาะนะครับเขามีเดินปลั๊กเดินอะไรแล้วก็สามารถที่จะยกเตียงมาวางได้เลยยกทีวีเคาน์เตอร์เฟอร์นิเจอร์ลอยได้เลยนี่คือห้องนอนเล็กก็ไม่ได้เล็กนะก็คือฟังก์ชันใช้งานครบไหมตามมาทุกคนอีกสุดท้ายเป็นห้องน้ำนะครับนี่คือห้องน้ำชั้น2นะครับใหญ่นะ ใหญ่ไหมแบบนี้ใหญ่แล้วก็ปูกระเบื้องรอบให้ด้วยแล้วก็แบ่งโซนอย่างชัดเจนเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับคือพร้อมอยู่ได้เลยนี่อ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้าสวยงามมากนะครับแล้วก็มีกระจกบานส่องให้โอ้ยสวยมากๆเลยท่านผู้ชมนี่คือโซนของชั้น2นะจะแบ่งสัดส่วนยังไงก็ลองดูครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำชั้น2เนี่ยเขาปูเป็นพื้น SPC ให้สัมผัสเหมือนไม้นุ่มนะดูดีนะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านล่างต่อครับท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับทุกคนผมพาทุกคนพาไปดูโครงการภัทราจังหวัดอุตรดิตถ์ครับนี่คือบ้านโมเดิร์นสไตล์ที่อยู่ใจกลางเมืองอุตรดิตถ์ครับเดินทางเข้าออกได้ง่ายๆครับสังเกตจากทางเข้าออกนะครับที่อยู่ในซอยเข้ามาประมาณสัก 1-2 กิโลครับอยู่ตรงข้ามกับราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับใครที่หาบ้านสไตล์นี้อยู่นะครับตอบโจทย์กับคุณแน่นอนครับเพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองอุตรดิตถ์นะครับที่นี่มีโปรโมชั่นนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับจากปกติเขาเปิดราคามา 3,90,000 บาทวันนี้ครับลดพิเศษ 400,000 บาทครับรายละเอียดดังนี้เลยนะครับเหลือ 2.89 เท่านั้นครับใครที่อยากจะมาดูบ้านจริงพร้อมอยู่เลยนะครับหลังนี้นะครับก็ทักหาผมเข้ามาได้หรือคอนแทคตามนี้ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างใครที่อยากจะมาดูสไตล์การแบบดีไซน์ออกแบบเนี่ยคือเขามีบ้านที่ซื้อไปแล้วอยู่2หลังนะครับอันนี้คือบ้านหน้าตาปกติเขาจะมี สี ส้มๆอิฐๆเนาะมาแทรกกับสีขาวแต่ใครที่แบบไม่ชอบส้มๆอิฐก็จะเป็น black and white เลยก็ได้อันนี้คือ black อันนั้น white อันนั้นคือเขาปรับสีได้ทุกคนเห็นไหมลองดูในกล้องว่าแบบพอแต่งออกมาแบบนี้ผมว่ามันดูโมเดิร์นมากขึ้นมันดูเรียบหรูมากขึ้นนี่ครับคือโครงการภัทราอุตรดิตถ์ครับโปรโมชั่นตอนนี้คือลด 400,000 บาทใครที่อยากจะจับจองนะครับทักเข้ามาผมจะพาเข้ามาดูบ้านจริงก่อนนะครับมาดูก่อนว่าฟังก์ชันตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณเห็นไหมนะครับนี่คือกรกมล home ครับฝากไปด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เลือกบ้านที่ชอบ โครงการที่ใช่ เลือกโซนที่ถูกใจ เลือกใช้กรกมล home